ความรู้เรื่องยาเสพติด ยาเสพติดหมายถึง สารหรือยาที่อาจเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ หรือจากการสังเคราะห์ ซึ่งเมื่อเสพเข้าสู่ร่างกาย ไม่ว่าจะโดยการกิน ดม สูบ ฉีด หรือด้วยประการใดๆ แล้วจะทำให้เกิดผลต่อร่างกาย และจิตใจในลักษณะสำคัญ เช่น ต้องเพิ่มขนาดการเสพขึ้นเรื่อยๆ มีอาการอยากยาเมื่อขาดยา มีความต้องการเสพทั้งทางร่างกายและจิตใจ อย่างรุนแรงและต่อเนื่อง สุขภาพโดยทั่วไปจะทรุดโทรมลง ประเภทของยาเสพติด ยาเสพติดแบ่งได้หลายรูปแบบตามลักษณะต่างๆ ดังนี้ แบ่งตามแหล่งที่เกิด ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง ยาเสพติดธรรมชาติ คือยาเสพติดที่ผลิตมาจากพืช เช่น ฝิ่น กระท่อม กัญชา เป็นต้น ปัจจุบันกัญชาได้ถูกยกเลิกให้เป็นยาเสพติดแล้ว สอง ยาเสพติดสังเคราะห์ คือยาเสพติดที่ผลิตขึ้นด้วยกรรมวิธีทางเคมี เช่น เฮโรอีน แอมเฟตามีน เป็นต้น แบ่งตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งจะแบ่งออกเป็น ห้า ประเภท คือ ยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง ได้แก่ เฮโรอีน แอล เอส ดี แอมเฟตามีน หรือยาบ้า ยาอี หรือยาเลิฟ ยาเสพติดให้โทษประเภทที่สอง ยาเสพติดประเภทนี้สามารถนำมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ได้ แต่ต้องใช้ภายใต้การควบคุมของแพทย์ และใช้เฉพาะกรณีที่จำเป็นเท่านั้น ได้แก่ ฝิ่น มอร์ฟีน โคเคน หรือโคคาอีน โคเคอีน และเมทาโดน ยาเสพติดให้โทษประเภทที่สาม ยาเสพติดประเภทนี้เป็นยาเสพติดให้โทษที่มียาเสพติดประเภทที่สองผสมอยู่ด้วย มีประโยชน์ทางการแพทย์ การนำไปใช้เพื่อจุดประสงค์อื่น หรือเพื่อเสพติดจะมีบทลงโทษกำกับไว้ ยาเสพติดประเภทนี้ได้แก่ ยาแก้ไอที่มีตัวยาโคเคอีน ยาแก้ท้องเสียที่มีฝิ่นผสมอยู่ด้วย ยาฉีดระงับปวดต่างๆ เช่น มอร์ฟีน พาทิดีน ซึ่งสกัดมาจากฝิ่น ยาเสพติดให้โทษประเภทที่สี่ คือสารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง หรือประเภทที่สอง ยาเสพติดประเภทนี้ไม่มีการนำมาใช้ประโยชน์ในการบำบัดโรคแต่อย่างใด และมีบทลงโทษกำกับไว้ด้วย ได้แก่ น้ำยาอะเซติกแอนไฮไดรด์และอะเซทิลคลอไรด์ ซึ่งใช้ในการเปลี่ยนมอร์ฟีนให้เป็นเฮโรอีน สารคลอซูไดอีเฟดรีน สามารถใช้ในการผลิตยาบ้าได้ และวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทอีก สิบสอง ชนิด ที่สามารถนำมาผลิตยาอีและยาบ้าได้ ยาเสพติดให้โทษประเภทที่ ห้า เป็นยาเสพติดให้โทษที่ไม่ได้เข้าข่ายอยู่ในยาเสพติดประเภทที่ หนึ่ง ถึง สี่ ได้แก่ ทุกส่วนของพืชกัญชา ทุกส่วนของพืชกระท่อม เห็ดขี้ควาย เป็นต้น แบ่งตามการออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท ซึ่งแบ่งออกเป็น สี่ ประเภท คือ หนึ่ง ยาเสพติดประเภทกดประสาท ได้แก่ ฝิ่น มอร์ฟีน เฮโรอีน สารระเหย และยากล่อมประสาท สอง ยาเสพติดประเภทกระตุ้นประสาท ได้แก่ แอมเฟตามีน กระท่อม และโคคาอีน สาม ยาเสพติดประเภทหลอนประสาท ได้แก่ แอล เอส ดี ดี เอ็ม พี และเห็ดขี้ควาย และ สี่ ยาเสพติดประเภทออกฤทธิ์ผสมผสาน กล่าวคือ อาจกดกระตุ้นหรือหลอนประสาทได้พร้อมๆกัน ตัวอย่างเช่น กัญชา แบ่งตามองค์การอนามัยโลก ซึ่งแบ่งออกได้เป็น เก้า ประเภท คือ หนึ่ง ประเภทฝิ่น หรือมอร์ฟีน รวมทั้งยาที่มีฤทธิ์คล้ายมอร์ฟีน ได้แก่ ฝิ่น มอร์ฟีน เฮโรอีน เพทิดีน สอง ประเภทยาปิทูเรต รวมทั้งยาที่มีฤทธิ์ทำนองเดียวกัน ได้แก่ เฟโคบาร์บิตาล อะโมบาร์บิตาล พารัลดีไฮด์ เมโปรบาเมต ไดอะซิแพม เป็นต้น สาม ประเภทแอลกอฮอล์ ได้แก่ เหล้า เบียร์ วิสกี้ สี่ ประเภทแอมเฟตามิน ได้แก่ แอมเฟตามีน เมทแอมเฟตามิน ห้า ประเภทโคเคน ได้แก่ โคเคน ใบโคคา หก ประเภทกัญชา ได้แก่ ใบกัญชา ยางกัญชา เจ็ด ประเภทใบกระท่อม แปด ประเภทหลอนประสาท ได้แก่ แอล เอส ดี ดี เอ็น ที เมสกาลิน เมลัสมอร์นิ่งกลอรี ลำโพง เห็ดเมาบางชนิด และประเภทอื่นๆ นอกเหนือจาก แปด ประเภทข้างต้น ได้แก่ สารระเหยต่างๆ เช่น ทินเนอร์ เบนซิน น้ำยาล้างเล็บ ยาแก้ปวด และบุหรี่